สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องยืมพระพ่อ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ พวกเราไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์มาหลายที่มากๆเลยนะคะทำให้พวกเรานะคะทำคลิปลงมาล่าช้านิดนึงนะคะทุกคน
และวันนี้พวกเราก็กลับมาแล้วค่ะ พร้อมกับพระอีก2องค์
นั่นก็คือพระสมเด็จพิมพ์สังฆาฏิแบบที่3สังฆาฏิมีหู หรือที่เรียกอีกชื่อคือสังฆาฏิร้อยจุดค่ะ
และองค์ที่2นะคะก็คือพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายแบบที่4พิมพ์เส้นด้ายมีติ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระ2องค์นี้กันเลยค่ะ สำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภูพิมพ์สังฆาฏิแบบที่3นี้นะคะ จุดสังเกตนะคะเราก็จะเริ่มจากร่องบริเวณอกนะคะ และพิมพ์นี้ตัวฐานนะคะก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับพิมพ์เจดีย์ค่ะ เราจะมาดูกันที่บริเวณครอบแก้วนะคะ ทางด้านซ้ายขององค์พระนะคะเราจะสังเกตเห็นว่าครอบแก้วเนี่ยมีขนาดเล็กกว่าด้านขวาค่ะ บริเวณหูซ้ายนะคะเราก็จะเห็นว่า ด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าด้านขวาค่ะ อีกจุดสังเกตหนึ่งบริเวณหูนะคะก็จะเห็นว่าปลายหูด้านขวาจะอยู่ต่ำกว่าข้างซ้ายค่ะ พิมพ์นี้นะคะเราก็จะเห็นเป็นก้อนเนื้อนะคะแซมอยู่ตรงบริเวณฐานค่ะ ตรงฐานด้านล่างซ้ายขององค์พระนะคะก็จะเห็นเป็น เส้นทะแยงที่เป็นเนื้อเกินอยู่ค่ะ และจุดสังเกตหลักของพิมพ์นี้นะคะก็คือเราจะเห็นว่าบริเวณโดยรอบขององค์พระนะคะจะมีจุดอยู่รอบเลยก็คือเป็นที่มาของชื่อสังฆาฏิร้อยจุดค่ะ
มาต่อที่พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายแบบที่4ค่ะ พิมพ์เส้นด้ายมีติ่ง
พิมพ์เส้นด้ายนะคะเราก็จะสังเกตที่ฐานก่อนเลยฐานเขาก็จะเป็นเส้นเล็กๆเรียงกันอยู่อย่างนี้นะคะ สำหรับพิมพ์นี้นะคะจุดสังเกตแรกนะคะจะไปดูกันบริเวณฐานค่ะ เข่าทางด้านซ้ายขององค์พระนะคะจะสูงกว่าเข่าด้านขวา และบริเวณใต้มือขององค์พระนะคะเราก็จะมองเห็นว่ามีติ่งเล็กๆอยู่ ตรงนี้ บริเวณครอบแก้วด้านล่างซ้ายขององค์พระนะคะจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นซุ้มคดเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของซุ้มด้านขวานะคะตรงบริเวณมุมล่างเราก็จะเห็นว่ามีติ่งเนื้ออยู่ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือเนื้อบริเวณข้างซ้ายขององค์พระเนี่ยจะอยู่เสมอกับซุ้มเลยค่ะ บริเวณนี้เราก็จะเห็นเป็นเส้นนูนนะคะ แล้วก็เห็นเส้นขอบค่อนข้างชัดเจนค่ะ
และนี่นะคะก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่พวกเรานำมาศึกษากับทุกๆคนนะคะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ